รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Music energizes.
Music inspire.
Music calms.
Music make a difference. Music is culture.
Music is culture. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะครับ ผมแดนนี่
หงหยกค่ะ
นี่คือ Life.beats รายการที่จะจับชีพจรวงการดนตรีทั้งไทยและเทศ
เพื่อที่จะให้ผู้รักเสียงเพลงได้ รู้ก่อนได้ยินก่อน
เข้าใจลึกกว่าและเห็นมุมมองมากกว่า เพราะนี่คือ Life Beats by GMM Bravo
เพราะนี่คือ Life Beats by GMM Bravo
Silly Fools comeback กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด แปะอย่าร้อง พร้อมกระชากหน้ากากเผยตัวตนนักร้องนำคนใหม่ของวง
อีเวนต์ดี ๆ เพื่อคนดนตรี สนามหลวง Music Playtime ตอน Mega Hits is Now คอนเสิร์ตที่เป็นมากกว่าคอนเสิร์ต
ภาพเบื้องหลังสุด Exclusive ของการถ่ายปกอัลบั้มครั้งแรกของลาบานูน หลังจากที่ไม่มีอัลบั้มมานาน 12 ปี
เปิดเผยความในใจของบิ๊กก่อนจะเป็น MV รันกับซิงเกิลแรกหลังจากได้ตำแหน่งเดอะสตาร์
เริ่มกันที่ช่วงแรกนะครับ กับข่าวอัปเดตวงการเพลง
ข้อมูลพิเศษที่เรารู้ คุณจะได้ดูก่อนใครในช่วง News Beat
News Beat
ยินดีด้วยค่ะ
ฮะ ยินดีอะไรเปิดมาก็ยินดีแปลกๆกันแล้ว
อ้าว ก็พี่ป้างของเราเนี่ย ยอดวิว100 ล้านวิวแล้ว
เพลงล่าสุดเนี่ยนะ
ใช่ 45 วันเองค่ะ
คนมีเสน่ห์ 45 วัน 100 ล้านวิว
คนมีเสน่ห์ใช่ ใช่
เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้และที่สำคัญนะคะ ถ้าเทียบกับเพลงกังนัมสไตล์หรือว่าจะเป็นเพลงสไตล์ของ Taylor Swift เนี่ย ยังสู้ไม่ได้เลย เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ของเขาเนี่ย 49 วันกับ 51 วัน
เหรอแต่พี่ป้างนักครินทร์สไตล์
ใช่ของเรา 45 วัน นักลินสไตล์อ๋อ45 วันค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยจริงๆนะ
ยินดีด้วย
เมื่อพูดถึงข่าววงการเพลงไทยแล้วนะครับหนึ่งวงครับที่สร้างเพลงฮิตมาเยอะแยะมากมายนะครับ ในวงการนี้โดยเฉพาะเพลงร็อกมันๆครับ ไม่มีใครไม่รู้จักกับ Silly Fools ครับ ผมนี่ชื่นชอบมากเลยนะฮะ
ผมก็ชอบด้วย
และตอนนี้เขาปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วครับ ชื่อเนี่ยอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ แปะอย่าร้อง
ยังไงคะ
MV ครับเขาใส่หน้ากากกันหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับที่นี่เราจะมากระชากหน้ากากเปิดเผยตัวตนกัน
อ๋อ
โดยเฉพาะหลายคนอยากรู้มากว่านักร้องนำของเขาคือใครครับ คนใหม่นี้เราไปชมกันเลยครับ
สวัสดี Life.beats ครับ
สวัสดี
พวกเรา Silly Fools ครับ
นักร้องใหม่ มือกลองใหม่ ได้ฟองเบียร์มาเขียนเนื้อ ชื่อเพลงแป๊ะอย่าร้องก็มาจากฟองเบียร์เนี่ยเขาอยากจะได้ชื่อเพลงแบบเหมือนกับตอน Silly Fools ตอนยุคเก่าแบบแล้วแต่แป๊ะไม่หวั่นว่ามากมันแอบอยู่ข้างเครื่องอะไรเงี้ยอยากได้ชื่อทำนองนั้นน่ะ ก็โอเคก็บอกว่าเดี๋ยวไปคิดดูพอดีวันหนึ่งเขามาเอาเนื้อมาให้อ่านเขาบอกมีคำว่าอย่าร้องมาก็เลยแป๊ะอย่าร้องไหมอะไร
หน้ากากมันเกิดจากตอนที่เราต้องโชว์ครั้งแรกแล้วก็เรายังไม่ได้เลือกริมไว้ว่าคนนี้จะเป็นนักร้องของเราเราก็เลยสร้างหน้ากากของนักร้องเนี่ยครับเพื่อเป็นกิมมิคว่าใครก็ได้ที่จะมาร้องเพลงแต่ต้องอยู่ใต้หน้ากากอันนี้
ตัว Silly Fools พูดเป็นคำพูดคงไม่ได้อะก็คือฟังเพลงแล้วคนมันก็จะรู้เองอะไรเงี้ยคือจะให้ผมไปพูดเป็นคำพูดว่า Silly Fools คืออะไรก็คงบอกไม่ถูกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับภาคดนตรีเลยนะก็คือเอาความรู้สึกคนฟังอะแหละว่าฟังแล้วมันก็คือเขาบอกเอ้ยนี่คือ Silly Fools เขาก็รู้สึกอย่างนั้นก็คือเขาบอกงั้น
ก็ Silly Fools มันก็อาจจะเหมือนมีลายเซ็นของตัวเองนะครับที่พอถ้าเป็นแฟนเพลงของเราจริงๆพอฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า นี่แหละ Silly Fools อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เพิ่งเข้ามาอยู่กับพวกพี่ๆนะฮะเป็นก้าวแรกของการทำงานที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนเพลง Silly Fools ทั่วประเทศแล้วกันนะครับว่าพวกเราก็พยายามทำผลงานออกมาดีที่สุดให้กับแฟนเพลงทุกคน ได้เสพงานดนตรีของ Silly Fools ที่แท้จริงนะฮะแล้วก็พยายามอย่าไปมองเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะครับให้มองเป็นผลงานที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะครับพวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะครับ
นักร้องที่เขาว่าว่าคือนักร้องใหม่ของ Silly Fools เนี่ยชื่อว่าริมครับผมริมเนี่ยเมื่อก่อนอยู่วงเรียกว่าวงใต้ดินแล้วกันชื่อว่าวง
ค่ะ
Voice นะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาร้องอยู่
อืม
Voice เนี่ยก็มีแต่คนเปรียบเทียบว่าเสียงของเขาเนื้อเสียงของเขาสไตล์การร้องเหมือนพี่โต
ค่ะ
Silly Fools มาก
แต่ข่าวนี้ไม่ต้องรอเลยค่ะพี่แดนนี่ ฮิตแน่นอน เพราะว่าสนามหลวง Music Playtime Season 2 Mega Hit is Now ที่จะนำเพลงฮิตนะคะ มาถ่ายทอดโดยวงดนตรีที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นวง My Morning Soon Rooftop ที่มาจากค่าย Spicy Disc นั่นเองค่ะ ในวันที่ 27 สิงหาคมที่ Rock Academy Thailand ค่ะ
โดยสิ่งที่น่าสนใจของงานนี้นะครับก็คือความร่วมมือกันนะครับของค่ายสนามหลวงครับกับฟังใจครับรวมถึงนะครับเขาเปิดพื้นที่ครับให้วงดนตรีใหม่ๆนะครับได้มีโอกาสมาแสดงผลงาน และถ้าแสดงผลงานได้ดีเนี่ยนะฮะอาจจะจับเซ็นเข้าค่ายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น
โอ้ รีบไปดีกว่า
จะไปเล่นนะฮะ
ไปดูค่ะ
งั้นก็ไปดูกันได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีการเสวนานะครับแล้วก็ให้ความรู้กับคนฟังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่สนใจครับเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยครับ ที่แฟนเพจของสนามหลวงมิวสิกครับและก็ฟังใจ .com
และข่าวสุดท้ายในช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงลาบานูนนั่นเองที่ห่างหายจากการทำอัลบั้มไปนานถึง 12 ปี ตอนนี้ค่ะเขามาซุ่มแอบถ่ายภาพปกอัลบั้มกันแล้วใช่ค่ะ
ครับ
ในชื่ออัลบั้มที่มีชื่อว่า NEWS นั่นเองค่ะ
News beat นี่ไง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ News แบบนั้นค่ะแต่เป็น
ครับ
New ที่หมายถึงทิศนั่นเองใช่ทิศเหนือใต้ออกตกนั่นเองค่ะ
อ๋อ
จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
พี่เมธีครับเมื่อกี้ถ่ายอะไรครับพี่
ถ่ายปกฮะ
เป็นยังไงบ้างครับถ่ายชอบไหมครับ
ภาพสวยนะฮะเป็นภาพที่อะไรมีมุมอะไรหลายๆมุมอะไรเงี้ยฮะผมนิดนึงเพราะว่าแอคท่าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะแต่อายกล้องให้ถ่ายอย่างเดียวนะครับ
ครับ กี่เซตครับพี่
วันนี้มีกี่เซตประมาณเกือบ3-4 เซต3-4 เซตเป็นภาพวงเกือบ2-3
อืม
ชุดแล้วก็มีภาพเดี่ยว
อืม
สองชุด
ถ่ายภาพเซตเมื่อกี้ยากไหมครับพี่แอคภาพ
หน้าเดียวเลยครับไม่หันหน้าเดียวช่างภาพบอกว่าให้หันทางนี้4-5 องศาแล้วยืนอยู่นั่นนะฮะไม่ได้ทำอะไรเลยทำหน้านิ่ง
ยังไงทางรายการของเรานะครับจะคอยอัปเดตข่าวของวงลาบานูนะครับมาฝากแฟนๆแล้วกันนะครับว่าอัลบั้มเต็มเนี่ยจะออกเมื่อไหร่นะครับหรือว่ามีซิงเกิลใหม่อะไรรออยู่บ้างครับยังไงก็ติดตามได้ที่นี่ที่ Life.beats ครับ
และในช่วงหน้านะคะ จะพาไปพบกับไอเทมลับๆของหนุ่มๆวง 25 Hours จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวติดตามกันค่ะ